ผิดกันบานเลยถ้าปุ๋ยเล่นเราไม่เอาเลย
<laughs> จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับ
อันนี้ที่ตัดผม
เอาเลยนี่เอาเลย
ทำไรอะ
เล่นเลย
อีหยังก็ นิ่มเล่นเลยคนบุกรุกบ้านเรา
ฮัลโหลชื่ออะไรนะ
นิ่ม
ชาเขียวมัทฉะใช่ไหม
ใช่
บอนคาเฟ่ อูจิมัทฉะกินทีเบส ซื้อจากไหนมา
แมคโคร
ไมโคร
อ่ะ
สวยงาม
ชื่ออะไรนะอุนจิมัทฉะ
อุนจิมัทฉะไม่ใช่อูจิ
อุจิอุจิ
หมา
หมาตัวไหน
นี่ไง
นิ่มมาเหรอ นิ่มตัวเล็กสุดแล้ว
ตัวใหญ่กว่าพี่หนิงแล้ว เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่ศึกษา
มันคือขี้หมาหรือเปล่าไม่ใช่
ใช่ใช่ ที่นี้เก็บขี้หมาไว้หลังตู้เย็น
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ใช้ดับกลิ่นได้
ช็อกโกบอล
เฮ้ยเหน่งน้องอยากลองกินช็อกโกบอลอ่ะ
ไม่มันคืออะไร
ให้น้องกินได้ไหม
มันดูน่ากลัวเหมือนกันนะมันอยู่หลังตู้เย็นนะ
ลองหยิบมาดมดิ
ไม่เอามันคืออะไรก่อน
ดมได้
มันใช่ของกินหรือเปล่าเฮ้ยไมโลเหรอ
อันนี้
ใช่ใช่ไมโลไมโล
เฮ้ยไม่ใช่ละ ชาเหรอกินเหมือนชา
ชาผงชา
ขี้โม้
ชา
ผงชาก็ใช้ชงชา
แล้วเอาไว้ทำอะไร
อันนี้คือกากชา
จะไว้ทำอะไร
เอาแล้วนะเอาไว้ผสมเอาไว้โรยต้นไม้ผสมดิน
นึกว่าของกิน
กินได้เนี่ยเอาสักก้อน
กินได้
ไม่เชื่อพี่หนิงลองกินดูให้หน่อย
หนึ่งอ่ะก้อน กินมาแล้วเนี่ยกินจนตักก้อนเนี่ย
ไม่เชื่อมันกินได้จริงเหรอจิ้มได้ปะ
อันนะ
จิ้มแล้วอะ <laughs> ถาม
อันนี้จะขาวกว่า
จิ้มไปก่อน เออมันเหมือนปุ๋ยเออว่ะเหมือนปุ๋ยเลยอะ เนอะมันเหมือนของกินมากเลยแต่ว่าอันนี้มันขึ้น เอ้ย มีอะไรจะบอก
ทำหกเปิดหลังตู้ใช่ไหม
เออมันเปื้อนหลังตู้อีกแล้ว เราจะมารับ
ลองทำใจมันไหม
นี่ชาเขียวเย็นใช่ไหม
เราไม่มีเราเป็น
วันนี้เราจะมาทดสอบดูนะครับว่าถ้าเราโยนแก้วจากที่สูงจะแตกหรือไม่แตก
อย่าเยอะอย่าเยอะ
<laughs> เอาละไม่ได้แล้ว
อันนี้คือคนไม่ละเอียด เสร็จเรียบร้อย
เราจะลองชิม ชาเขียวมัทฉะ เฮ้ยได้อยู่เปิดร้านเลย
เฮ้ยโคตรอวยอ่ะ
เอาหูไว้ไหม
เอาไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะตัดผมนะ โดยช่างมืออาชีพ เปิดร้านน้ำแล้วยังมาเปิดร้านตัดผมอีกนะฮะ
ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
<laughs> ผมยาวมาก
นะถ้าหันมาหัวจะแหว่ง
ตัดยาว
เอาทรงเดิมนะทรงเวลาคอ ทรงเดียว
ทรงเดิมนะ รอจนหมาร้องอ่ะคิดดู
หมาเห่าโว้ย
เอาเลยหมาเห่า เดี๋ยวไปรอดูตอนเสร็จแล้วละกันขี้เกียจถือแล้ว โอ้โห มารุโกะวะ มันการ์ตูนมารุโกะ
เอาขึ้นอีกไหม เอาอีกไหม เอาเฉียงอีกเฉียงอีกหน่อยก่อน
ผมเต็มหน้าไหมล่ะ เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอามีดโกนมาอีกหน่อยหนึ่งโหผมเต็มนะ โอ้โห ผมเต็มตัวไปหมดเลย แสดงเราตัดภาพมาตอนที่ตัดผมเสร็จแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันด้วยนะเดี๋ยวจะให้น้องสาวถ่าย นี่ก็เรากำลังเตรียมกล้องอยู่นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปอัพโปรไฟล์กันดีกว่าไปทุกคน แดดร้อนมากเรากำลังไปหา location หา location ก่อนดูดิดูท้องฟ้าโอ้โห เราก็จะหา location เป็นสวนหลังบ้านเรานี่แหละ นี่คือหลังบ้านนี่กับกองถ่านไหมไปเราไปหา location ในสวนนี่ก็จะเป็นสวนมังคุดนะทุกคน แล้วก็มีทุเรียนด้วยนี่คือต้นมังคุดนะมีใครเคยเห็นต้นมังคุดเปล่า นี่นะใบมันเป็นอย่างนี้ต้นมังคุดนะจ๊ะนี่ต้นทุเรียน นี่บ้านเรามี สวนทุเรียนด้วยนะก็เป็นสวนของคุณพ่อนะ ไปเดี๋ยวเราไปหา location กันดีกว่า นี่ก็จะถ่ายแค่ครึ่งตัวพอเพราะว่า <laughs> ใส่กางเกงขาสั้นมา <laughs> โอเคเลยร้อนมากทุกคน เราเจอตัวอะไรด้วยอู้มันบินไปแล้ว ใช่ไหม
อยู่ตรงหญ้า
ทุกคนตอนนี้เรากำลัง <laughs> ทำโทรศัพท์ใหม่ให้พ่อนี่รุ่นอะไรนะ
Oppo
Oppo อะไร
A94
94อ่ะ ดูอันนี้เป็นเครื่องเก่านะ ทำแบบหล่นแตกละเอียด โอ้โห ทนใช้มาเป็นปีนะ <laughs> ได้เลิกเปลี่ยนใหม่ซื้อมาก็เกือบ 9,000 เนาะเครื่องนี้ เสร็จโปรแกรม ตรงนู้นก็จะเป็นพ่อกับแม่นะ แม่กำลังเขียนราคาของอยู่ ส่วนพ่อทำอะไรอ่ะ อ๋อนั่งดูทีวี จูจีกันอยู่สองคน วันนี้เราช่วยแม่เฝ้าร้านเพราะว่าแม่ไม่อยู่แต่ว่าเราเจอบางอย่าง <laughs> นี่คืออะไรอ่ะเอ้ยกล่องนี้มาได้ยังไงกันนะคือกล่องอะไรอ่ะ <laughs> เบลมาดูกัน <laughs> ขนมกล่องใหญ่มากทุกคนโอ้โห นี่เป็นขนมตะวัน มีขนมเลเหรอ เลหลายรสเลย กล่องอะอีกกล่องนึงอะไร ลองเปิดดิ อ้าวนึกว่าเต็มกล่องแสดงว่าแม่เอาไปขายมาบ้างแล้ว เรากินอะไรดีไหมเบล <laughs> เราเอาไปสักถุงไหมกินรสอะไรดีวะ เป็นค่าเฝ้าร้าน เอาห่อหนึ่งเอาเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ กินไหนดีอะ เอารสอันนี้แล้วกันนะ รสซาวครีมหัวหอม แอบกินหนึ่งห่อค่าเฝ้าร้านไปเลย ทุกคนตอนนี้ที่บ้านฝนตก <laughs> ฝนตกฟ้าร้องเดี๋ยวเราจะลาคลิปนี้ประมาณ1 นาทีเนาะไปด้วยบรรยากาศฝนตกแบบธรรมชาติให้แบบรู้สึกผ่อนคลายสำหรับบางคนที่แบบว่าบ้านอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอะไรแบบเนี้ยไม่มีบรรยากาศธรรมชาติฟ้าร้องโอเคงั้นเดี๋ยวเราลาไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติให้ทุกคนแบบชุ่มฉ่ำสักประมาณ1 นาทีเนาะ